สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nursamsii Jehteemae รหัสนิสิต 631011402 วันนี้มานำเสนอเรื่องรู้ทันโรคกระเพาะอาหารค่ะ โรคกระเพาะอาหารเป็นโรคสำคัญและพบได้บ่อยโดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงาน อาจจะรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา มีความเครียดหรือรับประทานยาที่กัดกระเพาะ ซึ่งอาการอาจจะมีความรุนแรงจนเป็นเหตุให้ผู้ป่วยต้องหยุดงาน หรือต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ดังนั้นผู้ป่วยและบุคคลทั่วไป มีความรู้เบื้องต้นจะมีประโยชน์ในการดูแลรักษาตนเอง และป้องกันโรคได้อย่างถูกวิธี ประเด็นที่ 1 อาการปวดท้องกระเพาะอาหารเป็นอย่างไร ปวดท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่เหนือสะดือ เช่น แสบร้อน แน่นอึดอัดท้องหลังรับประทานอาหาร อิ่มเร็วกว่าปกติ บางรายอาจจะมีเรอหรือคลื่นไส้อาเจียนรวมด้วยได้ อาจจะมีอาการของโรคกรดไหลย้อน ได้แก่เรอเปรี้ยวหรือแสบร้อนหน้าอกรวมด้วยได้ ประเด็นที่ 2 โรคกระเพาะอาหารเกิดจากสาเหตุอะไร การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา การรับประทานยาแก้ปวดจำพวกแอสไพริน การรับประทานยาแก้อักเสบ หรือแก้ปวดจำพวกที่ใช้ในกระดูกและข้อ การดื่มสุราและการสูบบุหรี่ ภาวะความเครียดและความวิตกกังวล การติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรสามารถอาศัยอยู่ในกระเพาะอาหารของคนเรา มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะได้เช่นกัน การมีก้อนเนื้องอกในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นได้ทั้งเนื้อดีและเนื้อร้ายอีกด้วย ประเด็นที่ 3 ปวดท้องแบบไหนเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร 1. มีอาการปวดท้องของคนอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป 2. เลือดออกทางเดินอาหาร อาเจียนมีเลือดปน ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดปน หรือถ่ายอุจจาระมีสีดำ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ อาเจียนบ่อยๆ ทุกวัน 3. ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยการใช้ยาลดกรดแบบเม็ด เป็นระยะเวลา 4-8 สัปดาห์หลังการรักษา 4. มีอาการเป็นๆ หายๆ บ่อยครั้ง มีประวัติมะเร็งกระเพาะอาหาร หรือทางเดินอาหารของญาติสายตรงลำดับหนึ่ง ผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวเบื้องต้นควรได้รับการตรวจเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติม เช่น การส่องกล้องกระเพาะอาหาร ซึ่งการส่องกล้องกระเพาะอาหารเป็นหัตถการที่ปลอดภัยและมีภาวะแทรกซ้อนน้อย ทำได้โดยการพ่นยาชาเฉพาะบริเวณในช่องคอ หรือยาฉีดทางหลอดเลือดดำเพื่อให้ผู้ป่วยหลับและนำกล้องลักษณะคล้ายท่อขนาดเล็กประมาณ 1 เซนติเมตร ผ่านช่องคอ หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อให้เห็นการอักเสบแผลหรือเนื้องอก ทั้งนี้การส่องกล้องยังสามารถบันทึกภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว สอดที่ตัดชิ้นเนื้อขนาดเล็กผ่านทางกล้อง เพื่อนำชิ้นเนื้อมาตรวจแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไร ส่งตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิเพื่อหามะเร็ง เป็นต้น ประเด็นที่ 4 โรคกระเพาะอาหารสามารถแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ได้แก่ กลุ่มโรคกระเพาะอาหารชนิดที่ไม่มีแผล เป็นกลุ่มที่พบได้บ่อยมากสุด โดยมีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติ เช่น การบีบตัวของกระเพาะกับลำไส้ที่ทำงานไม่ประสานกัน หรืออาจจะเกิดจากสภาพกรดในกระเพาะที่มีมากเกินไปแต่ไม่ทำให้เกิดแผล กลุ่มที่พบสาเหตุความผิดปกติจากกระเพาะอาหาร เช่น เกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น จากการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori และสุดท้ายกลุ่มความผิดปกติจากโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร พบได้น้อยมากประมาณ 2% ของผู้ป่วยที่มาด้วยอาการปวดท้อง ซึ่งสงสัยว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร รับประทานอย่างไรเมื่อเป็นโรคกระเพาะ สิ่งที่ควรกินก็คือ อาหารย่อยง่าย ไขมันต่ำ อกไก่ เนื้อปลา อาหารที่มีความเป็นกรดต่ำ สาหร่าย หน่อไม้ฝรั่ง แตงกวา กล้วยยับยั้งการหลั่งน้ำย่อย ช่วยการรักษาแผลในกระเพาะ อาหารที่มีโปรไบโอติก เช่น โยเกิร์ต อาหารที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร เช่น พีชตระกูลถั่ว แครอท บรอกโคลี อาหารควรปรุงโดยใช้น้ำมันมะกอกและน้ำมันคาโนลาเป็นหลัก แล้วก็สิ่งที่ไม่ควรกินก็คือ อาหารรสจัด เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม ชากาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารไขมันสูง ของทอด ของหมักดอง นมสด ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมสดหรือครีม เนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม หรือเบคอน ประเด็นที่ 5 เทคนิคการรักษาโรคกระเพาะอาหารอย่างไรให้หายไว กินอาหารให้ตรงเวลา ทานอาหารอ่อนๆที่ย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด พยายามรับประทานอาหารปริมาณน้อยๆ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร และสุดท้ายประเด็นที่ 6 การรักษาโรคกระเพาะอาหารอย่างไรให้ถูกวิธี การรักษาที่สำคัญที่สุดของโรคกระเพาะก็คือ การป้องกันไม่ให้เกิดโรคกระเพาะนั่นเอง การรักษาต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคที่พบ ซึ่งจำเป็นต้องตรวจวินิจฉัยก่อนเพื่อให้ทราบว่าผู้ป่วยเป็นโรคกระเพาะเกิดจากสาเหตุอะไร การรักษาโดยหลักจะมี 2 แบบก็คือ 1. การรักษาด้วยยา โดยจะรักษาตามสาเหตุ เช่น แพทย์จะให้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หากผู้ป่วยเป็นโรคกระเพาะไว แพทย์จะให้ยาลดอาการของโรคกระเพาะ 2. การรักษาโดยไม่ใช้ยา เช่น การผ่าตัดกรณีที่มีเนื้องอกในกระเพาะอาหาร การปรับอาหาร การออกกำลังกาย สำหรับวันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ